สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะที่เห็นอยู่นี่จับมือกันนั่นก็คือน้องอ๊ะอายลูกสาว กับบอดนกแฮกับพ่อนกพ่อจ๋านี่แหละเบิ่งเพิ่นพี่น้องเพิ่นจูงแขนพ่อไปเฮ็ดหยังน้อยเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่าสุดท้ายแล้วน้องอ๊ะอายนี่พาพ่อนกไปเฮ็ดหยังพี่น้องไปเบิ่งไปชมไปลุ้นกัน
โอ้ยเนาะ
โอ้ย กวางเอ้ย
เอาไปไอ้
กูว่าเป็นเด็กหน่อยเกิดเมื่อวานพ่อสิมาหาเห็ดเอียงแนวมูนี่
ไป เอา เออเอา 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 พี่น้องมาพูดได้คิดดีก็กันเอา
เอาลูกเอ้ย ลูก
เอาเออเอา
ไม่ไหนพ่อเลย
เออ
โอ้ย ไปสอนกันแล้วสอนเรียนอันนี้วันนี้แม่คือตายดอกเว้ย
เออเอาเออเอา
สอนเรียนอันนี้สอนเรียนนี่หนึ่งว่าปี
เออเอา
สอนลูกเรียนเล่นหนึ่งว่า โอ้ยตาย
เออเอา
สอนเรียนเล่นหนึ่งมา
เออเอา เออ ไอเอ้ยจากอาสาสิบก็ปีเราได้ไอเอ้ย ก็แมงอะไรก่อน
จะไหนจะพักหรือว่าคืนยังยืน มามาเมียเมีย
เล่นก็บอกว่าอายุเจ้าของนี่มันเฒ่าแล้ว
บ่เงินเลยนี่ปักเกียรตินะเขาบ่คือจะปากข้างบ้าน คือจะปากข้างบ้านไหมว่าปักเกียรติ
ให้คอยเป็นลุงซะ
แต่พอเลือนลูกเลือนเต้า โอ้ย
เมื่อยนี่
ลงมา พอแล้ว อ่ะพี่ครับเจ้าของได้หนึ่งเอากี่บาท เดี๋ยวจ่ายเองครับ ใครเจ้าของได้หนึ่ง เอาเขาพี่สองคนไง
และนี่คือความน่ารักความน่าเอ็นดูพ่อลูกโอ้ยพ่อนกพ่อนกนะครับลูกสาวพามาเล่นเด้งดึงนะครับเล่นอย่างเดียวเราบอกว่าบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วนะครับแม่มเล่นเด้งดึงกับเมื่อยได้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้เออเพิ่นว่าเล่นอันนี้อันเดียวนั่นล่ะเล่นอันอื่นบ่เล่นนำแล้วเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักหลังจากที่งานเสร็จในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ของเล่นเนี่ยอยู่ติดกับห่านเวทีถือโอกาสเลยนะครับสำหรับน้องอ๊ะอายลูกสาวนี่อยากเล่นฮอด เอ่อเด้งดึงนะครับนี่เพิ่นสิมาเล่นอันนี้อีกผุนเพิ่นแล่นไปหาพ่อให้ดึงพ่อมาเล่นเป็นหมู่อีก <laughs> โอ้ยเอาแฟนคลับนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คืออีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักน่ารักของพ่อนกพ่อจ๋ากับลูกสาวอ๊ะอายนะครับ